โอ้ยสวัสดีค่ะ ลูกค้าใครถูกหวยบ้าง เข้ามาเร็วกันเลยวันนี้ ไม่ได้รีวิวนานนะคะรุ่นนี้ขอเป็นเสื้อสาวอวบโพลีก่อนนะคะรุ่นนี้เป็นป้ายเขียวนะคะพี่จ๋าโปรโมชั่นจาก สามพันสามร้อย เหลือ สองพันสองร้อย บาทเลย ป้ายนี้เบอร์หนึ่ง ผ้าบางนะคุณพี่เบอร์หนึ่งผ้าบาง เหมาะสำหรับคนที่ชอบแบบเชิ้ตน้อยๆผ้าเบาบางอะไรอย่างเงี้ยเล่นป้ายนี้ได้เลยจ้ะ ดูลูกไม้ ใครชอบผ้าเบาบางนะคะ ผ้านิ่ม อุ้ยสวยนะเนี่ยลูกไม้ตัวนั้นอะ ต้นทุนไม่กี่บาทเองคุณพี่
คือฉันนั่งไม่ได้เลย
ขออนุญาตขยับกล้องนิดนึง
นั่งได้ไหม
อุ้ยวินเทจอันนี้สวยมากเลยอะ
สดเนาะสีสดมากบอกเลยรุ่นนี้เป็นงานเบอร์หนึ่งนะคะ ก็ว่าได้ ไม่ได้เปิดนานมากเลยของลงใหม่แกอุ้ยดูสีแดงตัวนี้ดิกระดุมวินเทจมากแม่ต้นทุนกี่บาทนะรุ่นนี้ประมาณสิบบาทเนาะ
อืม ต้นทุนประมาณสิบบาทเพราะว่ารุ่นนี้เราขายกันแค่
สองพันสอง
สองพันสองร้อยบาท
ปกติเราขายกันสามพันสามเลยนะคุณพี่ป้ายนี้แต่เราแบบโปรโมชั่นให้จุกๆลูกค้าจ๋าใครสนใจอยากสั่งซื้อนะคะแล้วทัก
ดูสิ
inbox ไม่เป็นลูกค้าพิมพ์คำว่า สนใจหรือสั่งซื้อวะ
สนใจ
อ่ะลูกค้าพิมพ์คำว่า สนใจนะคะ
ลูกไม้สวยขาวผ่องเป็นวางใย
พิมพ์สนใจปุ๊บจะมีระบบดูดนะคะถ้าระบบไม่ดูดเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปดูดเองนะคะ
เดี๋ยวดูดให้เดี๋ยวดูด
เออเดี๋ยวดูดให้คุณพี่ถ้าระบบไม่ดูดเดี๋ยวเราดูดให้นะคะ ใครอยากสั่งแต่สั่งไม่เป็นพิมพ์ว่าสนใจทิ้งไว้ค่ะ
สวยมากเลยอ่ะดูแขนดิ
ล็อตนี้ของสวยพี่
แขนแบบ
รีบซื้อนะพี่จ๋า
ราคา ถูกถูกแบบนี้รีบซื้อ
รีบซื้อเลยคุณพี่ บอกเลยตอนนี้เราอาจจะเป็นเดอะแบกได้อีกไม่นานค่ะเพราะว่าค่ารถขอขึ้นอีกห้าร้อยบาท
ทุกอย่างอ่ะ
โอ้ my god เมื่อวานโทรมาคุยแล้ว ขออีกห้าร้อยนะเจ๊ผมไม่ไหวเออรู้กันอยู่
น้ำมันมันแพงเนาะ
น้ำมันมันแพงดีเซลก็
อืมใช่
เรายังแบบ
ถุงก็ขึ้นมาแล้วสองรอบกระสอบก็ขึ้น
เดี๋ยวจะขึ้นอีก ทั้งกระสอบให้เบนไปซื้อเขาบอกรอบหน้าก็ขึ้นอีกถุงพลาสติกเอามาส่งรอบนี้บอกรอบหน้าขึ้นอีกนะคะ
อืม อืมอู้ยขึ้นทุกอย่างนะทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นอันไหนช่วยได้ช่วยพี่แต่ถ้าเราไม่ไหวเราก็ต้องคุยกันนะคะใครสนใจเสื้อ oversize พี่จ๋า จัดเลย
เนี่ สีสดสดสวยสวยเลยจ้ะ
ผ้าบางรุ่นนี้
ดูดิ
เชิ้ตน้อย
น่ารักนะ
ไม่แก่ไม่โบราณนะคุณพี่ ให้ดูเลยเนี่ยพี่จัดจะ
ขายง่ายนะรุ่นเนี้ย ผ้าบางเยอะ
ขายดีอยู่แล้วด้วยรุ่นเนี้ยใหญ่มากไหมคะประมาณเท่าไหร่จ๊ะเธอ
เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ แอล
สามเอ็กซ์แอล
สามเอ็กซ์แอล
เออประมาณนี้คุณพี่
สีสวยมาก
L จนถึงประมาณ สาม เอ็กซ์ แอล นะคะเรียกได้ว่าเป็นสาวอวบแต่ไม่โอเวอร์จนเกินไปต้นทุนประมาณสิบบาทใครรับรีวิวพี่จ๋าเราส่งฟรีให้เฉพาะรีวิวนะคะ
เนี่ย
รุ่นนี้เนี่ยพี่ดู
สวยๆเลยจ้า
เลิศเลิศ จะปนเสื้อยืดกีฬานิดหน่อยนะคะ
ขายมานานแล้วพี่ป้ายเนี้ย
แต่บอกเลยงานใหม่งานสะอาดเชิ้ตน้อยค่ะมีนะแต่เชิ้ตน้อย
คนที่ชอบถามว่า เชิ้ตน้อยอ่ะ
ใช่แล้วเราไม่ได้รีวิวกันนานแล้วไงเธอลงกี่รอบกี่รอบแล้วอ่ะ
เอารุ่นนี้มา เออ มีลูกค้าประจำไงที่มาซื้อเห็นปะ
ใช่ อ่ะเฮียก็มาเอาหน่อยวันนี้เฮีย
ยกกันทีละ สามสี่สามสี่สามสี่ลูกสามลูกสี่ลูก
โอ้ยดูตัวนี้สวยจังเลย
โทรศัพท์ใครเนี่ยโทรศัพท์พี่เจนแน่เลย ไม่เห็นโทรศัพท์พี่เจนนะนี่ไง
โอ้ยเสือ
อุ้ยแม่เสือสาวเนี่ยคุณพี่ ป้ายนี้เขาจะออกสไตล์แบบประมาณนี้เลยนะคะ
ไม่เห็นเรื่องอะไร
ลงใหม่อีกแล้วนะ
สีแดงก็คือแดง
โอ้ยดูดิ ต้นทุนสิบบาทขายยังไงก็มีกำไรนะจ๊ะ เพราะว่าผ้าเขาค่อนข้างสะอาดคุณพี่
อันนี้สวยเลยจ้า นี่ค่ะ
เนี่ยโอ้ยขายสวยพี่อุ้ยดูดิ
อุ้ย
หัวผ้าหลายตัวเลยนะเนี่ย
ป้ายห้อยค่ะ
หัวผ้าก็หลายตัวอยู่รุ่นนี้ไม่ได้รีวิวนานมาก อุ้ยสีเขียวตัวนี้สวยมากดูแขนดิ แขนเป็นลูกไม้ ลูกค้าใครรับรีวิวพิมพ์ได้เลยนะคะหรือใครจะรับกระสอบใหม่ก็ได้นะคะใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจไว้เลยนะพี่
ป้ายห้อย
อ่า หรือใครจะทัก inbox ได้เลยแล้วแต่สะดวกนะคะ
วินเทจ
บางตัวก็วินเทจเนี่ยพี่เอาไปแยกเอาไปคัดเอาไปจับราคากันได้เลยนะคะ โกดังเรามีรีวิวทุกวันนะพี่
ดูดิ
สี่โมงครึ่งเป็นต้นไปนะคะอุ้ยตัวนี้ก็น่ารัก ปักปัก อุ้ยไม่มีแต่ตัวเลิศๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อ่ะสวยๆเลยจ้า
รีวิวแบบไม่อายไม่เขินนะคะ โชว์ป้ายไปเลยสิคะ
โอ้โหไอ้สีส้มสดเลยอ่ะ ค่ะเลิก เลิกลุ้นหวยกันเลยยัง
เออเลิกแล้ว แต่ก็ดูเยอะอยู่นะ
ดูเร็วลูกค้าเรา ไม่ถูกเราก็ต้องทำมาหากิน
ทำมาหากินต่อไป
อันนี้เรื่องจริงพี่
อันนี้ได้เงินชัวร์ๆพี่อันนี้ได้เงินแน่
อันนี้ได้แน่นอน เหงื่อไม่ออกไม่ได้หรอกเงินน่ะ
งงเหมือนกัน ว่าแล้วงวดนี้จะเป็นเศรษฐี ป้ายห้อย
อุตส่าห์บอกใครจะเป็นเศรษฐี
นึกว่าจะได้ลงข่าวหน้าหนึ่งแล้วเศรษฐีหน้าใหม่โถ่
เออ
เดี๋ยวนักข่าวมารอหน้าโกดัง
เอ้ย
ใช
เลยนะกลัว่เนาะ
เออ เลยไม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศเลยอยู่ประเทศไทยต่อไป
เออ ฮ่องกงปะล่ะมุก
ไปง่ายนะประเทศนั้นอะ
เออ
เออไม่
นิดเดียวแหละ
ฮ่องกงก็ง่ายอยู่นะ
เป็นไรอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ ทำงานต่อ
ขายของต่อไม่รอแล้วนะพี่เราต้องขายของ เรามันเลือดนักสู้เราต้องขายของเพื่อเงินไปแทงงวดหน้า
ได้เอาใหม่ก็ได้เอาใหม่
เออคนเราต้องมีความหวังพี่
ดูดิ
เราต้องคิดบวก
ตัวนี้สวยมากเลย
งวดอะไรอะไรดีนะบวกตลอดเวลาอู้ดูดิ
คุณมีแต่สวยๆ
ลายแม่งู
สวยทุกนั้นเลย
ลูกค้า
เอ๋ย
ดูดิ
ดูดิ
ผัดพีช
หัวหัวนี่คือคัด
หัวคือหลายตัวนะ
สบายเลย
คัดออกให้หน่อย เหนียวสวยๆคัดออกมาหน่อย
เอาหัวหัวมาให้เจ๊ ถ่ายรูปหน่อยแล้วไอ้ปวดลูกค้าดูสิ
แยกสวยๆออกมาพี่แม่กับหมิวช่วยกันแยกมาเอาลายๆอ่ะ
นี่ก็สวย สวย เนี่ย
ไม่ได้ถ่ายลง TikTok เลยคนติดตาม
สวยทั้งนั้นแหละ
TikTok เพิ่มขึ้นแปดคนเดี๋ยว เอฟ ซี ไม่มีคลิปดู แปดคน เอฟ ซี ใน TikTok เพิ่มขึ้นมาแปดคน
นี่สวยทั้งนั้นเลยจ้า
หรือเขากดผิดวะ
โอ้โห เดี๋ยวนี้คนที่มีติดตามก็แปลว่าเขาสนใจสูงสุด
อ๋อใช่เขาสนใจเรา
เออ
TikTok ก็พิมพ์ได้นะคะ กระสอบขาวล้วนปักดอกมีไหมไม่มีคุณพี่พี่เอาไปปักเองก็ได้นะจริง
ใช่ไปทำดี
ตอนนี้เราโปรให้พันเก้าตลอดสายนะแต่ถ้าหมดอันนี้แล้วอ่ะไม่รู้ว่าเราจะได้ราคาโปร
ไอวาย
หนึ่งพันเก้าร้อย บาทอยู่หรือเปล่านะคะเพราะว่าตอนนี้ขายถูกที่สุดในท้องตลาดนะคุณพี่ขาแล้วไม่ใช่ผ้าเน่านะ ผ้าดีนะ
ใช่คือแบบลูกถ้าลูกค้าจะหาปักอย่างเดียวอ่ะคือมันไม่มีค่ะแน่นอนลูกค้าไม่มีแน่นอน
ไม่มีนะ นอกจากไปสักคัด
อืม
อุ้ยเสืออีกแล้ว
มันจะไม่มีเลยถ้าสั่งคัดแล้วเมื่อไหร่จะได้
ลูกค้ามีอีกแนวหนึ่งก็คือ เอาไป ปักเอง
เออเอาไปทำ ดี ไอ วายไง
ทำเองดีกว่าพี่ ดี ไอ วาย เราอยากได้ปักเยอะปักน้อยเราก็คิดเองพี่
ทำเอา
ดอกทานตะวันตัวนั้นสวยจังเลยเนาะ
เขามีลูกค้าไปทำจริงๆเขาไปทำกัน
ใช่ ป้าไม่ใช่ป้าดิเราต้องเรียกว่าพี่
เออเขาส่ง
พี่ที่ซื้อกะหรี่ปั๊บอะเห็นไหม
เออ
เก้าร้อยเก้าสิบเขายังเอาปักดอกไม้เลย
ไปปักเองเว้ยเขาไป
เหรอ
เออ
ปักเองเขาก็ส่งมาให้ดู
เขาไม่ปักเองนะเขาส่งมาให้ดูน่ะขนาดเขาทำไม่ค่อยเป็นนะ
อืมเรา
แบบ
เขาทำเอง
ฝากฝากก็คือ ไอ้นี่เลยเหรอแบบ
เขาไปตกแต่งของเขาเอง
ไอตกแต่งอ่ะใส่ลูกมงลูกไม้อะไรของ
อ๋อ ดีไอ วาย
เออเขาไปใส่ของเขานะ
เขาอ่ะเขาส่งรูปให้ดูอุ้ยไปหอยอีกแล้ว สองพันสองใครรับรีวิวพิมพ์มาเลยนะจ๊ะ พิมพ์รับรีวิวจ้ะ หรือใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจได้เลยนะคุณพี่
อืม หัวหัวนี่ก็ เยอะนะพี่สำหรับกระสอบนี้นะ ใครรับ
ช่วยด้วยดูพี่เน่กับไอเหมียวพัดกันเลย
เอาเลยใครรับเอาเลย
สีสันสดใสฉันหายไปไหนหมด
เออ ดูนะ
<laughs>
ความสวยของเราไม่เท่ากัน
เออจริงนะความสวยคนเราไม่เท่า
อืม
ไม่ได้
กัน
เขามอง
เดี๋ยวฉันว่าฉันฉันจะช่วยไปแยก
โอ้โหตัวนี้สวยมากเลยแล้วดูดิ
เออตัวนี้สวยมากแม่
โอ้ยลูกค้าขาวเป็นอือหือ ได้หลายบาทเลยนะตัวเนี้ยเออมันมีลูกไม้ด้วยลูกไม้
อย่าสิดูดีลายเสือฉันชอบเข้ากระสอบไป
เราเป็นโชว์วินเทจ สีส้มสีสดๆแล้วเขาก็เอาเข้ากระสอบไปหมดเลย บอกแล้ว
หัวเลยนี่
ลายนี้บอกว่า
ลายทานตะวันก็สวยมาก
ฉันขายฉันว่าฉันขายเองหน้าร้านเนี่ยบอกรอบหน้าฉันจะไปแจ้ง ค้า
ไม่ต้องเอา
ตรงไหนที่ไม่โอนไม่โอนไม่แจ้งแล้วนะ หมดแล้ว
นี่อันนี้สวย
ค้า เลเซอร์ก็มี
ใครชอบใครอยากได้พิมพ์รับรีวิวหรือพิมพ์รับก็ได้นะคะ ไม่ต้องจ่ายค่าขนส่งแม้แต่บาทเดียวสำหรับกระสอบรีวิว แต่ถ้ากระสอบใหม่ต้องไปจ่ายปลายทางนะคะคุณพี่
ลูกค้าบางคนฟังมาว่าส่งฟรีทุกกระสอบนะลูกค้าเราแจ้งชัดเจนนะ
ไม่ใช่นะพี่ เฉพาะรีวิวนะคะที่ส่งให้ฟรีจ้ะ
เฉพาะกระสอบเนี้ย
ที่เปิดอยู่เนี่ยส่งฟรีเลยมีได้ทุกตัวที่เห็นนะ ได้ทุกตัวเลยนะคะ
ผ้าสะอาดนะลูกค้ารุ่นนี้ ต้นทุนแค่สิบบาทคิดเอาแล้วกันลูกค้าเอ้ย
เอาไปคัดเอาไปแยกทำราคงราคานะสบาย
ขายเท่าไหร่ล่ะอืม
อื
อืมวินเทจว่ะ
ป้ายห้อย
ขายเท่าไหร่ก็กำไรจ้า
ปัวปังอลังการ ก็งานนี้แหละพี่ ขายมาแล้วอย่างน้อยสองปีนะ
อืม
รุ่นนี้นะคะ
สองปีที่ไหนละเธอ
อีกแล้วเหรอ
เธอลองคิดดูสิ
โหพี่เจเอาเสื้อใครมาใส่เนี่ย เสื้อฉันหรือเปล่า ไม่ใช่เสื้อฉันเหรอเธอตัวเนี้ย เสื้อพี่เจนเหรอ อ๋อ
ตั้งแต่โควิดมารอบแรกนู่น เราก็ขายกันแล้วรุ่นเนี้ยเธอ
ก่อนโควิดเหรอ
ก่อนโควิดอีก
โอ้ยอย่างน้อยสามปีเด้
เพราะว่าโควิดรอบแรกอ่ะเราเอามาโปรไงจากสามพันสามอ่ะเหลือสองพันสองเพราะว่าโควิดไง
เออ
แล้วเราก็โปรมายาวมาเลยเพราะโควิดก็ยังไม่ไปไหน
ตัวนี้ไม่คุยไกลจัง้วะ
โอ กุรุยกรายมากแม่ตัวนี้ เพราะฉะนั้น ใครจะสั่งรีบสั่งเลยนะคะ การันตียอดขายกว่าสามปี แน่ๆสามปี
ว่าตอนนั้นคุยแล้วดูแขนตัวนี้
เนาะ ใช่เพราะว่าเราขายจำได้เพราะว่าเรา
ขายตั้งแต่สามพันสามอ่ะ
ตอนนั้นเลยอ่ะที่สั่งปิดร้านอ่ะแล้วเรามาเปิดนั่งรีวิวกันตรงเนี้ยใส่ค่ะ
อืม
เออ ปิดขนส่งปิดทุกอย่างปิดหมดอ่ะ
แล้วทำไงมาเปิดรูปรีวิว
มาเปิดนั่งรีวิวกัน
อ้าวแล้วส่งยังไงอะ ลูกค้ามารับอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ก็คือ
เปิดไว้ก่อน
อืม ช่วงนั้นแหละช่วงนั้นเลยที่สั่ง ปิดของปิดทุกอย่าง
มาใครสนใจคุณพี่ กำไรแน่นอนนะคะ
ค่ะบอก
ถ้าเรามัวแต่ดูเราก็จะได้แค่ดูแต่ถ้าเราซื้อเราลงมือทำคุณพี่อย่างน้อยก็ได้ลอง
ลงมือขายลงมือ
เออ สั่งเลยกำเงินมาสองพันสองเนี่ย พี่ได้เสื้อไปสองร้อยกว่าตัวนะคะ เป็นเจ้าของกิจการเออเป็นเจ้าของตัวเองสนายตัวเอง แต่อดทนหน่อยพี่จ๋า เปิดร้านได้เลยนะคุณพี่นะ ใครจะรายได้หลักรายได้เสริมได้หมด ใครหยุดเสาร์หยุดอาทิตย์ก็ไปขายได้นะคะ
ไปมา
ขายวันนี้ไม่หมดขายพรุ่งนี้ต่อได้นะเสื้อผ้ามือสองเนี่ยพี่ขายดีมากกำไรดีมากไม่เน่าไม่เสียนะคะขายวันนี้ไม่หมดพรุ่งนี้ขายได้อีก
โอ้ย ม้าลาย
อุ้ยตัวอย่างอะ
ม้าลายทั้งตัวเลย สวยอ่ะ
วินเทจนะเนี่ย
อืม ตัววินเทจได้หลักร้อยนะพี่คะ
เออ
มาซื้อกันก็เป็นร้อยนะ
อือหือสี
ใหม่
อะ
ป้ายห้อยป้ายโห
แสบมากเลยเนาะ ดูดิ
วิ่งนี่คือเห็นตั้งแต่นู่นอ่ะ
ถ้าวิ่งอะ
พันทางอ่ะ
ถ้าวิ่งคือเด่นมากเลยนะ ผู้ชายต้องชายตามองแน่มุกถ้ามุกใส่สีเนี้ยวิ่ง
จะได้จำได้ไงเผื่อหลงกัน
เออนี่ไงมุกเสื้อเขาทักแน่เลยอ่ะ
เออ
โอ้แสบตามากเลยค่ะ
เผื่อ เผื่อหลงกัน
อีน้องกล้าได้ไง
เจน
ลูกค้าโทรมาหนูไม่กล้ารับเครื่องพี่เจน
ค่ะ
ค้าประจำ
อะไรอะแพท
ในวัด ที่ที่เอาเอา ไอ้
มันต้องเป็นอย่างนี้
ลงที่ที่พี่เจนพิมพ์ว่า
ใช่
ลูกค้าลงเกลือ แต่จริงเขาอ่ะ ไม่ใช่ลงเกลือ
อุ้ยตัวนี้สวย
เขาส่งซักรีดเฉย
อ่าหรือเราย้องว่าเปิดซักรีดด้วยเลย
หรือจะอย่างนั้น
ลูกค้าซักรีดที่ไหนไม่ได้เหรอ
รีดเอารีดนี่หัวแฉะเลยนะ
ซักก็ดิ
เหงื่อออก
รีดดิเออ
ไม่ซักนะ
เกาะอกนะ
มันต้องมีเครื่องอบอ่ะ ต้องแบบร้านอ่ะ
เราก็รีดอย่างเดียวไง
ที่อบลมร้อน
อุ้ยตัวนี้สวย
เป่าดมเกา
สิบบาทต้นทุนค่ะยังไงก็กำไรนะจ๊ะตัวนี้เชิ้ตมีแต่น้อยพี่เน้นผ้าบางรุ่นนี้ผ้าบางเยอะผ้าบางผ้านิ่มผ้าเด้ง
เขียวเหนียว เหนียวจริงๆนะดูดิ
เดี๋ยวเหนียวซับ
เออเขียวทั้งตัวเลยแล้วก็มีลูกไม้ด้วย สุดหลังเนี่ยโอ้ ดูสิ
คอทวงตัวนี้คอทวงคุณพี่
โอ
น่ารัก
้ยน้ำหนักขึ้นนะมุกถ้าใส่ตัวเนี้ย
โอ้โห
สองกิโล
สองกิโล
สวยมากอ่ะ
ได้
เลื่อมปักเลื่อม
อ๋อ รับผักงานเนี้ยบละเอียดเลย
ระยิบระยับงานละเอียดเลยคุณพี่ตัวนี้
ปักทั้งตัวเลยเนี่ย
หนักไหมเนี่ยบาปเลย
ตัวทำราคาตัวทำราคา
เชิ้ต
ลงลายดอกมีหมด
พี่เจนไม่ได้หรอของป้า
ลูกมงลูกไม้
เนี่ยเนี่ยลายน่ารักมากเลย
ฮะ กินเลย
หรือพี่เจนเอาอาหารไปให้มันแล้วไงมันก็แบบ
แล้วมันก็เลยไม่ไหวคือน้ำขึ้นมาปลาหรือพี่เจนที่อิ่ม
อุ้ย
อุ้ยน่ารักตัวนี้เป็นชีฟองสวยมากแม่ โอ้ยลดลดไป
สวยค่ะ ค่ะเอ้ย
เพลงนี้เอามาจากหูเลย
ยากแล้ว
ใครก็ได้เพลง
ตีกันมาแล้วนะเพลงเนี้ย
ใครก็ได้เพลงนี้เอามาจาก
ไอ้มุกบอกว่าออกข่าวเพื่อนเพื่อนร้องเพลงวอเอเอเนี่ย
อิสลา ซาร่า
อีกคนนึงรำคาญเอามีดแทงเลย
ดูสิ
เอามี เอามีแทงเลยเหรอ
เลื่อม
เออมีแทงเพื่อนเลยโคตรโหดเลยจิตใจมันทำด้วยอะไรวะ เดี๋ยวอีกหน่อยอีกหน่อยออกข่าวเหมือนกันไอ้มุกโดนแทงพี่เจนรำคาญ ไอ้มุกยืนเต้น
พี่เจนบอกเต้นอิงฟ้าทั้งวันเลยรำคาญ
ออกข่าว
อุ้ยนั้นสวย
น
ตัวนี้ดิวินเทจมาก
ังบอกเปิดเผยหน่อยครับ ว่าแทงน้องเขาทำไมผมรำคาญครับเต้นอิงฟ้าทั้งวันเลยครับเข็นวิวแชร์
เออ
วิวแชร์ทั้งวันเลยครับ ใครสนใจคุณพี่ capture หน้าจอมาได้เลยนะคะ สองพันสองร้อย บาทต้นทุนประมาณสิบบาทเท่านั้นจ้าคุ้มมากคุ้มจุกๆไปเลยพี่จ๋ารุ่นนี้